เมื่อกี้ผมพูดไป
ที่ห้องประชุมบุษยรัตน์อาคาร 20 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นักศึกษาภาคกสบป คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจัดสัมมนาความมุ่งหวังของคนอุบลต่อการพัฒนาจังหวัดอุบลราชธานีของผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยผู้ร่วมเสวนาประกอบด้วยนายนิมิตสิทธิไตรประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี นายแพทย์ปราโมทศรีสำอาง รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ อุบลราชธานี นางอัชราวรรณ พันมี คณะทำงานการแก้ไขปัญหาที่ดินที่อยู่อาศัย เมืองนครอุบลราชธานี ตามแนวทางโครงการบ้านมั่นคงดร.กิติรัตน์ ศรีหบัน อาจารย์ประจำสาขารัฐประศาสนศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นายชลทิศจันสิงห์ นายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดอุบลราชธานี สำหรับการสัมมนาในครั้งนี้มีหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจ ซึ่งผู้ที่เข้าร่วมเสวนาได้แสดงความคิดเห็นมากมาย ทั้งมุ่งหวังให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่งเสริมการท่องเที่ยว แต่ให้พ้นกรอบเดิมๆ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วยกิจกรรมใหม่ๆ จัดการสิ่งแวดล้อมแก้ปัญหาควันพิษ และเพิ่มพื้นที่สีเขียว แก้ปัญหาน้ำท่วม โดยระดมผู้รู้มาแก้ปัญหาล่วงหน้าอย่างเป็นระบบ ฟังเสียงประชาชนและสร้างการมีส่วนร่วม ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละระดับ ควรมีการพูดคุยกันทำงานร่วมกัน ระหว่างอบจ.เทศบาลและอบต.ไม่ใช่ดูแลเฉพาะพื้นที่ของตนเอง ผู้บริหารต้องมีประสบการณ์ในการทำงานมาก่อน และต้องมีการเตรียมคนเข้าทำงาน ผู้บริหารท้องถิ่นต้องมีความเข้าใจพื้นที่ของตนเอง และมีความรู้ในการจัดการปัญหาในพื้นที่ ผู้บริหารต้องมีความซื่อสัตย์ มีจริยธรรมและจรรยาบรรณในการบริหาร ทั้งหมดเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นที่เราได้หยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นสำคัญ ที่จะสะท้อนความคิดเห็นและความต้องการของวิทยากรทั้ง 5 ท่านบนเวทีเสวนา
มันก็เป็นเรื่องของการปฏิบัติได้นะครับ